สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่
บ่ต้องย้าน
กลัวนะเพราะว่าอะไร
ถ้ากลัวก็ไม่ได้สวยอะชาตินี้ ก็ได้แค่นี้อ่ะ สวยได้แค่ที่มีใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะใช่
คือต้องทำ
อัน
ค่ะ
เยอะอยู่นะ
นี้ไม่ได้เน้นสวยแล้วเน้นแบบว่า ความใส่ชีวิตประจำวันมันบอ
จ๋าแมนค่ะปกติแล้วถ้า
แมน ตรงนี้มันตกลงมาหน้ามาหูเลยดึงขึ้นเขาเห็นหูชัดเลย
ใช่ ตามอายุของ
อืม
แล้ว
เราถ้ามันตกเยอะนะมันทำให้สายตาเราพร่ามัวได้ค่ะ
ใช่
แล้วตรงเนี้ยก็คือแบบมันเยอะมากเห็นไหมมันเป็นก้อนอยู่นะ
ถุงใต้ตา
อันนี้เป็นเป็นไขมันถุงใต้ตาต้อง
อืม
อืม
เป็นการ
ก็
ต้องไปถามหมอนะว่าเฮ็ด
ผ่าตัด แมน
แม่นครับ
จะเฮ็ดแล้วมันจะเมื่อหายสินะ
แม่นค่ะ
แมนค่ะแมนบอก
พนักงานงามงามพี่น้องวิวก็ดีบรรยากาศก็ดี
อืม
ผ่าผ่าตัดไหม
จริงๆปกติคือตัดใต้แค่หางหูอย่างเดียว
แต่ไปเฮ็ดอย่างอื่นคืออันนี้ก็ไม่ทำนะ
อืม
อืมมาแน่ได้บัดนี้
บอแน่เด้อ
อยากเฮ็ด
เห็นอย่างหนึ่งเราต้องเห็นอย่าง
ว่าเขาเปิดในเบื้องที่ไหนจะมากบ่นี่ก็ลองก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า
ก็เป็นไปได้
พอเราตัดตัวนี้ออกแล้ว มันอาจจะไม่ balance อาจจะต้องมี
อุ้ย
แต่ว่าเฮ็ดที่เดียวก็จบได้หละเดี๋ยวพูดออกมากันได้เนาะ
แมนแมนค่ะเฮ็ดทีเดียวจบเลย
ไม่ เปล่า
แต่ว่าช่องจมูกขึ้นมาหน้าก็จะเปลี่ยนเลย
<laughs> ทำ ใช่
แม่น
แมน
อืม
อุ้ย
อ้ำก็อ้ำเถอะเอา
โค้งหน้าเฮากับสิเปลี่ยน
สวยกัน
อุ้ยยานบีก
ค่ะแมนโค้งหน้า
แม่ต้องเฮ็ดได้เพราะแม่เกิดความอัมพลาผ้าแม่ต้อง
แมนค่ะต้องเราต้องสู้ค่ะแม่
ไม่ผิวหน้าเราน่ะดีอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
อืม
ตรงนี้มันย้อยแค่เนี้ยแค่นี้ตรงนี้
ค่ะ อ่า มีปัญหา
ก็ตรงนี้แต่จมูกนี่ก็ บ่ได้คิดอยากเฮ็ดแต่ก็บ่แน่บ่รู้
อนาคตเป็นเรื่องของเรื่องเขาเขาเฮ็ดเฮ็ดหม่องที่เขามีปัญหาหลักๆก่อนค่ะ
อืม
แม่น
ครับ
ปัญหาหลักๆแล้วพอพอเขาเฮ็ดอ่าเขารู้สึกว่าตาเขาสวยแล้วเขาอยากเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเขาก็มาปรึกษาคุณหมออีกเทื่อ
อืม
ค่ะ
หนึ่ง
อืม
จ้ะ
ตรงนี้ยังออกมากเลยก็คือก็
มีแต่ แม่นอาจจะต้องตัดถุงใต้ตานิดนึงจ้ะตัดถุงใต้ตาแล้วก็คันเฮามีเขาเข้ากังวลตรงนี้อาจจะต้องเฮ็ดตาสองชั้นจ้ะ
อืม
จ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวปรึกษาคุณหมอเบิ่งก่อนว่าคุณหมอเพิ่นสิมีเทคนิคไหนเฮ็ดให้แบบ
เนาะ ถามหมอดีกว่าเนาะ
บางเทื่อเฮาแบบอ่าเฮาปรึกษากันเฮายังอาจสิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวคุยกับคุณหมอให้คุณหมอเพิ่นเบิ่งให้เนาะว่าหน้าเฮาแบบนี้ควรสิเฮ็ดจั่งใดดีจ้ะค่อยสิสวยแล้วก็เป๊ะ
อืม ครับ ขนาดขนาดเดิมๆยังสวย ถ้าเกิดทำมาเขาบอกว่าสวยเป็นสองเท่านะคะ
ใช่ค่ะสวยเป็นสิบเท่าค่ะ
ใช่
นาน
โอ้ย
อืม
สวยเป็นสิบเท่าเลย
ตัวนี้ก็รอคิวรอคิวคุณหมอนป่ะครับนี่
จมูกต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งคุณหมอให้ก่อน
จ้ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ